สวัสดีครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าเอ๊ะ ใครอันนี้นะครับก็คือต้นเอง เรามานอกสถานที่วันนี้มาบ้านริมน้ำนะครับ ก็คือ มาคุมงานสวนนะครับ นี่ให้ชมบรรยากาศใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้จะเป็นงานสวนนะครับ แต่ว่า เรามา คุมงานเนี่ยก็ยังคิดถึงพี่ๆเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีของสวยๆนะครับ มาให้กับพี่ๆเนี่ยได้รับชมกันเช่นเดิมนะครับ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมฮะฝากพี่ๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันและกันด้วยนะครับ แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Subscribe ไว้ได้เลยครับ กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตของสวยๆนะครับสำหรับการสั่งซื้อเนี่ยเหมือนเดิมเลยฮะ2ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรก @บุญพิทักษ์ @boonpitak แล้วก็ช่องทางที่2นะครับ 081-628-9156 โทรเข้ามาสั่งซื้อที่นี่ก็ได้ครับ บรรยากาศแบบนี้เป็นไงบ้างครับ ร้อนนิดนึงก็เลยต้องใส่คลุมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับ ที่ถูกใจพี่ๆบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ต่างหูช่อดอกไม้ประดับ pink sapphire ดิบนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วย pink sapphire ดิบนะครับ เพชร 32 เม็ด รวม 50 ตังค์น้ำหนักรวม 10 กรัม หน้ากว้างของต่างหูเนี่ยจะอยู่ที่ 1.9 คูณ 2.8 เซนติเมตร ราคาขาย 45,000 บาท สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเลย ได้ความคุ้มสุดๆที่ได้ pink sapphire แล้วก็เป็นพลอยดิบอีกด้วยครับ ตัว pink sapphire นะครับ เป็นสีชมพูไฟดี หวานฉ่ำ แล้วก็ถูกประดิษฐ์ประดอยขึ้นรูปเป็นช่อดอกไม้ สวยงามดูมีมิติในทุกๆมุมมอง แล้วก็เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดี หน้ากว้างต่างหูนะครับ เวลาใส่ขึ้น หูของเราแล้วเนี่ยรับรองเลยว่าเด่นแล้วก็น่าประทับใจแน่ๆก่อนแน่นอนเลยนะครับ ถ้าพี่ๆเนี่ย ใช้งานในโอกาสสำคัญไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นทางการหรือกึ่งทางการนะครับ รับรองเลยว่าต่างหูคู่นี้เนี่ยจะทำให้พี่ๆดูโดดเด่นไม่น้อยหน้าใครเลยครับ ต่างหูทับทิมสยามสีเลือดนก เรือนดอกพิกุลเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมสยามสีเลือดนก หลังเบี้ยนะครับ ประดับเพชร 24 เม็ดรวม 20 ตังค์ น้ำหนักรวม 2.07 กรัม หน้ากว้าง 0.8 คูณ 0.9 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 15,500 บาท งานหวานแล้วก็น่ารักมากๆเลย เป็นต่างหูดอกพิกุลเพชรนะครับ ซึ่งใช้ใส่ติดหูได้ในชีวิตประจำวัน ความคุ้มความพิเศษของชิ้นงานจะอยู่ที่ตัวทับทิมสยามหลังเบี้ยครับ เป็นทับทิมสยามสีเลือดนกนะครับ ซึ่งเป็นสีท็อปของทับทิมเลย ตัวชิ้นงานเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งตัวเรือนนะครับ แล้วก็ในส่วนของแป้นหน้ากว้างเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ขนาดกำลังสวยใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน CF ได้เลยนะครับ แหวนเพชรแถวเรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 10K นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 42 ตังค์แบ่งเป็นเพชรเหลี่ยม 15 เม็ดรวม 25 ตังค์เพชร 18 เม็ดรวม 17 ตังค์น้ำหนักรวม 4.57 กรัม ขนาด 58.5 ราคาขายเพียง 13,500 บาท เบาหวิวแล้วก็น่าซื้อไว้ใช้นะครับสำหรับพี่ๆนะครับ ถ้าอาจจะกำลังมองหาแหวนเพชรสักวงหนึ่งอยากได้แบบใส่ติดนิ้ว ใช้ทำงานได้นะครับ แล้วก็ราคาแบบเบาๆ วงนี้ตอบโจทย์ในทุกๆประการครับ ชิ้นงานมาในสภาพดีนะครับ เป็นของเก่า ส่วนตัวเพชรเหลี่ยมแล้วก็เพชรกลมนะครับ ขาวเล่นไฟใช้ได้เลยข้างในมีตำหนิบ้างเล็กน้อยโดยรวมเนี่ยก็คือสวยเกินราคา อันนี้บอกเลยนะครับ หน้ากว้างเนี่ยพี่ๆอย่างที่เห็นเลยนะฮะ ใส่กับนิ้วต้นเนี่ยก็ยังเห็นชัดเลย เหมาะมากๆครับกับการใช้งานบ่อยๆ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นดีไซน์แบบเรียบๆนะครับ ดูเรียบร้อย แต่ก็มี detail ในดีไซน์ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แหวนดอกไม้เพชรประดับไพลินนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยไพลินไทย ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 1.14 กะรัตแบ่งเป็นเพชร 12 เม็ดรวม 60 ตังค์เพชร 42 เม็ดรวม 54 ตังค์น้ำหนักรวม 11.33 กรัม ขนาด 53 ราคาขายเพียง 49,500 บาท งานหวานเป็นเรือนพุ่มนะครับ ตัวเรือนเนี่ย เป็นพุ่มดอกไม้แล้วก็ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อย เพชรเม็ดใหญ่สุดเนี่ยตกเม็ดละ 5 ตังค์ครับ ด้วยความที่ว่าตัวเรือนเขาสวยเขาจัดเรียงเป็นพุ่มดอกไม้แล้วก็มีเชิงชั้นนะครับทำให้ดู มีมิตินะครับ แล้วก็ในส่วนของเกสรดอกไม้จะประดับด้วยไพลินไทย สีน้ำเงินกำมะหยี่เฉดสีแบบนี้เลย ถ้าพี่ๆชอบไพลินเฉดสีแบบนี้นะครับแล้วก็แหวนที่ซื้อแล้วเป็นชิ้นเป็นอันใส่แล้วเห็นชัดในราคาไม่สูงจนเกินไปต้องบอกเลยนะครับว่าวงนี้ ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอน ได้แหวนไพลินเรือนสวยๆนะครับ มากับตัวเรือนที่สามารถใช้ใส่ออกงานได้อีกด้วย กด CF สั่งซื้อได้เลยครับ แหวนทับทิมพม่าประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ แล้วก็เพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 92 ตังค์ แบ่งเป็นเพชร 16 เม็ดรวม 48 ตังค์ เพชร 22 เม็ดรวม 44 ตังค์ น้ำหนักรวม 9.40 กรัม ขนาด 60 ราคาขายเพียง 39,900 บาท คุ้มค่านะครับในทุกๆการใช้จ่ายจริงๆเลยสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ชิ้นงานเนี่ยเป็นโล่เพชรแล้วก็ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ ความโดดเด่นเนี่ยอยู่ที่ตัวทับทิมจะเป็นทับทิมพม่านะครับ หลังเบี้ย เนื้อแก้วสวยฉ่ำหวานนะครับ แล้วก็เข้ากันมากๆเลยกับตัวเรือนแบบนี้ที่สำคัญเลยนะฮะตัวเรือนเนี่ยถูกดีไซน์ออกมาได้ร่วมสมัยแล้วก็สามารถที่จะหยิบมาใช้นะครับ ทั้งการใส่ทำงานรวมถึงใส่ออกงานก็ได้คุ้มจริงๆ CF ได้เลยครับ จี้พระแม่ศรีอุมาเทวีกรอบทองนะครับ กรอบทองคำ 14K ประดับด้วยเหรียญพระแม่ศรีอุมาเทวีเนื้อโลหะ น้ำหนักรวม 7.85 กรัม หน้ากว้าง 2.7 คูณ 3.1 เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง 4,990 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ พี่ๆที่ศรัทธาเราก็ บูชาในองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีอยู่แล้วนะครับ ชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลย งานสวยนะครับ แล้วก็กรอบเนี่ยสมบูรณ์มากๆ กรอบกันน้ำ แล้วก็องค์พระแม่เนี่ยท่านมีลวดลายคมชัดนะครับ แล้วก็ดูมีพลังมากๆเลย พระแม่ศรีอุมาเทวีช่วย คุ้มครองนะครับทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากพยันอันตรายต่างๆ กด CF แล้วก็กดบูชาได้เลยนะครับ จี้หลวงพ่อรวยกรอบทองนะครับ กรอบทองคำ 60% ประดับด้วยหลวงพ่อรวยวัดตะโกเนื้อโลหะลงยาครับ น้ำหนักรวม 4.57 กรัม หน้ากว้าง 1.6 คูณ 2.7 เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง 4,590 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานสวยมากนะครับ แล้วก็ หลายๆท่านเลยเป็นลูกศิษย์นะครับขององค์หลวงพ่อรวยนะครับ องค์นี้งานสวยสภาพดีกรอบทองนะครับ กันน้ำแล้วก็กรอบทองเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่แตกร่อนนะครับ แล้วก็ลวดลายของ เหรียญหลวงพ่อรวยเนี่ยก็คมชัดขนาดใส่บูชาได้ในชีวิตประจำวัน CF ได้เลยนะครับ แหวนบุษราคำประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยบุษราคำบางกะจะเพชร 12 เม็ดรวม 30 ตังค์ น้ำหนักรวม 3.92 กรัม ขนาด 48 ราคาขายเพียง 21,900 บาท เป็นแหวนบุษราคำนะครับ วงขนาดน่ารักแล้วก็ชิ้นงานเนี่ยดูสวย นะครับ ลงตัวมากๆเลยด้วยสีสันของบุษราคำเป็นสีส้มแกมน้ำโขงนะครับ แล้วก็เจียระไนรูปลูกแพรหรือว่าหยดน้ำนี่เอง ในส่วนของตัวเรือนด้านข้างนะครับ จะประดับด้วยเพชร ขาวเล่นไฟดี ก้านแหวนแน่นหนาดี แต่ว่าแหวนเขาจะวงขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ จึงเหมาะกับพี่ๆที่มีนิ้วขนาดค่อนข้างเล็กจึงจะใส่สวยกด CF ได้เลยนะครับ จี้ลูกปัดทวาราวดีบ้านเชียงตุ้งติ้งนะครับ ทองคำ 75% ประดับเม็ด ลูกปัดเม็ดใหญ่เนี่ยจะเป็นลูกปัดทวาราวดีบ้านเชียงสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ประดับตุ้งติ้งด้วยลูกปัดหลากสี น้ำหนักรวม 8.26 กรัมความยาวนะครับของตัวด้านบนเนี่ยจนถึงตุ้งติ้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.7 เซนติเมตรราคาขายเพียง 15,900 บาท ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลย ลูกปัดทวาราวดีเม็ดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นลูกปัดของบ้านเชียงเนี่ยมีราคาสูงแล้วก็หายากมากๆสำหรับพี่ๆที่เป็นนักสะสมงานลูกปัดทวาราวดีอยู่แล้วนะครับ ชิ้นนี้รีบเอฟมาได้เลยนานๆได้มาที ลูกปัดนะครับโดยรวมเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพที่ดีจะมีร่องรอยแตกบิ่นร้าวตามความเก่าบ้างนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่สะสมงานลูกปัดเก่าแท้ๆชิ้นนี้รีบ CF มาได้เลยครับ จี้หัวใจไพลินประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยไพลินไทยแล้วก็เพชร 1 เม็ดขนาดประมาณ 5 ตังค์น้ำหนักรวม 4.5 4.66 กรัม หน้ากว้าง 1.5 คูณ 1.7 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 18,500 บาท น่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็น่าซื้อจะใช้เองหรือซื้อให้เป็นของขวัญก็ได้ครับ ชิ้นงานนะครับดูมีคุณค่าแล้วก็มีความประณีตนะครับ ที่เขาจะใช้ไพลินไทยสีน้ำเงินเข้มๆเนี่ยมาจัดเรียงนะครับ ฝังแบบ invisible ซึ่งงานฝังแบบไร้หนามแบบนี้นะครับ เขาจะเป็นงานฝังที่ต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญและที่สำคัญเลยค่าแรงแพงมากนะครับ อันนี้คือประเด็นเลย งานสวย CF เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆวันนี้ถูกใจชิ้นไหนหรือเปล่าครับ ถ้าถูกใจนะครับ อย่าลืมเลยรีบ CF มาได้เลยนะครับ แล้วก็ทักเข้ามาที่ 2 ช่องทางที่ต้นได้แจ้งไปนะครับ ต้นกับนิกเนี่ยก็จะเป็นผู้ตอบแล้วก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยตรงเลยครับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เหมือนเดิมเลย เรามาพบกับของสวยๆกันอีกทีนะครับ จากร้านของเรา อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ด้วย วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย